โอเคผมก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมในช่อง PeeBoat กันด้วยนะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูชุดใหม่นะครับชุดที่จะเข้าไทยในเร็วๆนี้นะครับก็จะมีทั้งชุดแล้วก็ทั้งปืนเลยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าวันที่ผมอัดคลิปอยู่นะตอนนี้นะครับว่ากิจกรรมนี้มันได้เข้าเซิร์ฟไทยยังนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบทำคลิปดองไว้นะครับแล้วก็ทยอยทยอยลงนะผมไม่ชอบทำวันต่อวันนะครับก็ถ้าคลิปนี้ผมลงไปแล้วกิจกรรมนี้เข้ามาแล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่จากการคำนวณของผมละน่าจะยังไม่เข้านะครับโอเคชุดที่ผมว่านะผมก็จะเป็นชุดมังกรทองนะครับมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดก่อนดีกว่านะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดผู้ชายเลยนะครับนี่เป็นทรงเจ้าพ่อเลยนะครับนี่ลายเสื้อข้างหลังก็จะเป็นมังกรทองด้วยนะครับผมเห็นปะนี่เป็นเหมือนมังกรจีนอะไรประมาณนั้นเลยนะครับตรงเสื้อก็จะเหมือนเป็นเสื้อกันหนาวนะครับข้างในก็จะเห็นเป็นพวกกล้ามนะกล้ามเนื้อนะครับผมซิกแพคนะแล้วก็จะเหมือนมีรอยสักด้วยนะครับนี่เห็นปะทุกคนเห็นรอยสักปะนี่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรอยสักนี่เสื้อก็คล้ายๆเสื้อกันหนาวเลยนะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นลายมังกรทองนะคือสวยมากๆเลยนะครับเท่อะทรงเจ้าพ่อทรงเท่นะครับเดี๋ยวมาดูกางเกงนะครับทุกคนนี่กางเกงก็จะแบบนี้เลยนะครับเป็นกางเกงสีขาวนะนี่แล้วก็เหมือนพกเป็นพกมีดด้วยนะครับเห็นปะมีมีดห้อยอยู่ตรงข้างๆกางเกงด้วยนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมกางเกงอันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับผมนี่รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าสีทองนะครับผมไม่แน่ใจว่ารองเท้าอย่างนี้เขาเรียกว่ารองเท้าอะไรกันนะทุกคนผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนี่ปกติมันจะเป็นสีดำอ่ะอันนี้เป็นสีทองนะผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวรองเท้านี้เฟี้ยวนะครับคนน่าจะใส่กันเยอะอยู่นะอันนี้ก็จะเป็นแว่นตานะผมนี่เป็นแว่นตาสีขาวนะครับแน่ประมาณนี้เลยนะครับเป็นเหมือนแกงนะอันนี้ก็จะเป็นทรงผมนะครับผมเชื่อได้เลยว่าทรงผมคนน่าจะเอาไปใช้เยอะพอสมควรเลยนะครับทุกคนทรงผมโคตรเท่นะสำหรับทรงผมอันนี้เลยนะครับนี่ทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นตรงข้างๆไหมครับเหมือนมีรอยกรีดด้วยนะเห็นปะเป็นรอยกรีดด้วยนะครับทรงผมก็โคตรเท่เลยนะเป็นทรงเซ็ตมาเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเซ็ตผู้ชายอันนี้นะก็ชื่อเซ็ตก็จะเป็น Dragon Gangsta นะครับนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับชุดผู้ชายนะเอ้ยเดี๋ยวผมขอพูดอีกอย่างนึงนะครับทุกคนแว่นตานี้สามารถซ่อนหมวกได้ด้วยนะครับทุกคนเวลาใส่แว่นหมวกจะไม่เห็นนะครับหมวกเวลาเราใส่ในเกมนะครับหมวกเวล1เวล2เวล3แบบนั้นนะครับเห็นปะทุกคนเขาเขียนอยู่นะว่า hide helmet นะครับก็น่าจะแปลว่าหมวกนะจากการคาดเดาประมาณนี้เลยนะส่วนเสื้อนี่ก็จะเหมือนซ่อนกระเป๋าด้วยนะครับผมก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามังกรทองขนาดนี้ให้มีกระเป๋ามันก็คงไม่ใช่นะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูชุดผู้หญิงกันดีกว่านะส่วนเซตผู้หญิงนะผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับข้างหลังก็อันนี้ผมให้ดูอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูระยะไกลก่อนนะครับนี่เห็นว่าจะเป็นเสื้อสีขาวแบบนี้เลยนะครับผมแยกชิ้นให้ดูไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่าอันนี้ผมมาอยู่ในเกมแล้วนะมันเป็นกิจกรรมในเกมเลยนะครับผมนี่เป็นเหมือนกิจกรรมให้เปิดกล่องนะครับให้เปิดกล่องแล้วก็มาแลกเอานะอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราให้ดูอย่างนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นมังกรสีทองเหมือนชุดผู้ชายเลยนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของเสื้อนะก็จะเหมือนเป็นเสื้อกันหนาวนะครับ ลูกผู้ดีอ่ะ นี่แว่นก็ประมาณนี้เลยนะนี่ทรงผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับกางเกงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นกางเกงสีขาวรองเท้าก็จะเป็นสีทองเหมือนผู้ชายเลยเนาะทุกคนดูตรงมือดิเห็นปะแหวนเต็มเลยนะนี่รวยจัดแหวนโคตรเยอะโอ้ยดูมองไม่เห็น นี่แบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมว่ากิจกรรมชุดผู้ชายจะเข้ามาเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของเซิร์ฟนอกเลยนะครับผมนี่หน้าตากิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับชุดผู้ชายเนาะเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะครับนี่กดเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับนี่เห็นปะเป็นเหมือนให้หมุนวงล้อนะครับทุกคนให้เก็บโทเค็นไอ้นะโทเค็นเหรียญอันนี้นะครับโอ้ยเสียงเกมดังมากเลยทุกคนแป๊บนึงผมขอนี่นะผมก็จะเป็นเหมือนให้เก็บโทเค็นนะนี่โทเค็นมาแลกตรงนี้นะครับ นี่เห็นปะ180โทเค็นก็จะได้เป็นชุดผู้ชายอันนี้เลยนะครับ Dragon Gangsta เนาะแล้วก็90เหรียญนี่ก็จะเหมือนเป็นชุดย้อมของเสื้อกล้ามของผู้ชายนะครับนี่แล้วก็จะเป็นแยกมานะอันนี้เป็นกางเกงเปล่าๆนะครับรองเท้าเปล่าๆแล้วก็เป็นทรงผมเปล่าๆนะบางคนอาจจะไม่ชอบเสื้อไม่ชอบทั้งเซ็ตนะแต่ว่าชอบทรงผมเนี้ยก็มาแลกเฉพาะทรงผมได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น skin ปืน MP40 นะครับนี่เขาก็จะเหมือนให้แลกด้วยนะครับรู้สึกว่าเสียงกิจกรรมจะไม่ลดเลยเนาะ อ๋อ ผมเพิ่งรู้ทุกคนเสียงกิจกรรมมันปิดตรงนี้ผมขอโทษครับผมนึกว่าไม่ปิดตรงนู้นนี่นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับก็สำหรับการสุ่มนะครับกดทีเดียวก็20เพชรนะกด5ครั้ง80เพชรนะครับผมก็แนะนำให้กด50ครั้งนะครับผมมันคุ้มกว่านะประหยัดไปทั้ง20เพชรเลยนะครับโทเค็นนะผมก็จะมีตั้งแต่1โทเค็น2โทเค็น4โทเค็น5โทเค็นนะครับแล้วก็8โทเค็นมากสุดก็จะเป็น10โทเค็นนะครับอันนี้ก็จะเหมือนเป็นบัตรลดราคาด้วยนะครับผมนี่ก็จำนวน10ใบนะก็เหมือนเขาจะกำหนดให้ได้แค่10ใบหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตรลดราคา 25% นะประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลแยกกันเลยดีกว่านะครับของรางวัลแยกก็อันนี้ก็จะเป็นท่าเต้นเหมือนท่าเต้นแดบอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่ามันจะเป็นท่าเต้นยังไงนะครับสำหรับคนไม่รู้เนาะต่อมานะผมอันนี้ก็จะเป็นซองหิมะนะนี่ซองหิมะแบบนี้เลยนะครับของรางวัลก็ตามนี้เลยนะครับผมดูเอาเลยนะครับนี่อันนี้เป็นกล่องชิบะนะครับผมนี่กล่อง NC กล่องแพนกวินนะครับอันนี้เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมผู้ชายนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของ skin ปืนกันดีกว่านะครับผมว่า skin ปืนจะมีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น skin ปืนใหม่นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นทอมสันแล้วก็ Barrett อันนี้เลยนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเป็นออกสีทองทองขาวๆนะครับนี่แล้วก็เป็นลายมังกรนะครับทุกคนนี่ส่วนทอมสันก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเป็นเอฟเฟกต์เหมือนมังกรนะเห็นปะเป็นสีทองทองนะครับผมนี่ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู status กันดีกว่านะ status ทอมสันอันนี้นะครับผมก็จะเป็นอัตราการยิงบวก1ความเร็ว reload -1นะครับผมแล้วก็ magazine บวก2เนาะ ก็สำหรับทอมสันตัวนี้นะครับผมก็แม็กจะเยอะเลยนะครับนี่เวลาถือก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างจะสวยเลยนะครับสามารถถือได้นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ Barrett นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดู status ของ Barrett กันนะครับ status ของ Barrett ก็จะอยู่ที่ระยะ+1เจาะเกราะ+1แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่-1นะครับนี่จะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะเห็นป่ะทุกคนเป็นลายมังกรแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นเหมือนมังกรจีนนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมให้หมุนรอบทีนึงนะนี่หมุนรอบทีนึงนะ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเวลาถือนะนี่ ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับผมสำหรับ skin ตัวนี้นะครับของรางวัลต่างๆในตู้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วแต่เซิร์ฟนะนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับBarrett ตัวนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับเป็นกิจกรรมเซตมังกรทองนะครับทุกคนมีทั้ง skin ปืน Barrett ทอมสันแล้วก็ชุดใหม่เลยนะครับมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยเนาะต้องรอดูนะครับผมว่าเซิร์ฟไทยจะเข้ามาตอนไหนนะครับผมว่าน่าจะใกล้แล้วนะครับน่าจะเร็วๆนี้แหละโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ